OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปคุณขอมานะครับ ที่น้องๆหลายท่านบอกว่าอยากจะชมกันเหลือเกินกับห้องน้ำแปลกๆนะครับ พี่ก็เลยรวบรวมมาให้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นโถฉี่แปลกๆชักโครกแปลกๆหรือว่าห้องน้ำแปลกๆนะครับ เรียกว่ามากมายเลยทีเดียวจัดมาให้ชมกันแบบจุใจเลย ที่รับรองว่าทั้งแปลกแล้วก็ทั้งอึ้งแน่นอนเลย <laughs> อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะงั้นไปชมกันเลยดีกว่าครับ โอเคยูไลค์ ครับผมเราก็มาชมอันแรกกันเลยนะครับ กับโถฉี่รูปปากสีแดงแหมสวยสดใสดีนะครับ เหมือนมันอยากจะบอกว่าฉี่เลยฉี่ใส่ฉันเลย ฉันชอบกินฉี่ และอันต่อไปกับโถฉี่หุ่นยนต์ที่มันมีมือขยันมาช่วยขยี้มันก็คงจะช่วยคุณรูดซิปและก็ควักน้องชายคุณออกมาประคองจนทำเสร็จภารกิจแหมมันจะสบายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย กับอันนี้ก็คงจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบเล่นไพ่นะครับ เพราะมันมากันทั้งสี่ดอกเลย ไม่ว่าจะเป็นโพดำโพแดงข้าวหลามและดอกจิก นี่เขาบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นโถฉี่สำหรับสุภาพสตรี สาวๆท่านใดอยากจะลองยืนฉี่ดูบ้างก็ได้เลยนะครับ จะได้ไม่แพ้ผู้ชาย อันต่อไปก็เป็นโถฉี่ที่อยู่บนตึกสูงนะครับ คุณก็จะเห็นวิวของเมืองทั้งเมืองเลย เรียกว่าสวยมากฉี่ไปก็เพลินนะครับ อันนี้ก็เช่นกันอยู่บนตึกเช่นกัน แต่ว่าโถนี้จะเป็นรูปถังนะครับ อืม ก็เข้าท่าดีนะ อันนี้ก็เป็นโถฉี่รูปคนนะครับ ซึ่งดูแล้วก็รู้สึกน่ากลัวยังไงไม่รู้อ่ะ โดยเฉพาะไอ้แท่งที่ยื่นมา อื้อ เห็นแล้วไม่กล้าฉี่เลย อันนี้ก็เป็นโถฉี่รูปแม่ฉี่ที่กำลังจ้องมองดูคุณเวลาที่คุณกำลังฉี่อยู่นะครับ ดูอย่างเดียวไม่พอทำปากจูด้วยนะ อันนี้เรียกว่าเป็นส้วมห้องหุ่นก็น่าจะได้นะครับ เพราะมีแต่หุ่นลองเสื้อเต็มไปหมดเลย นี่ถ้าเดินเข้ามาฉี่คนเดียวเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าไม่กล้าจริงๆ กลัว อันนี้ผมก็ขอตั้งชื่อให้ว่าเป็นโถฉี่โอ้โหก็แล้วกันนะครับ เพราะไม่ว่าคุณจะเล็กหรือใหญ่ขนาดไหน สาวๆที่นี่เขาก็จะต้องร้องให้คุณทันทีเลยว่า โอ้โห และอันนี้ก็เป็นโถฉี่ตัวการ์ตูนน่ารักที่ล้อเลียนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา จอร์จ บูชนั่นเองครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นส้วมและโถฉี่ที่ดูแล้วก็ออกแนว สิบแปด บวกนะครับ ทั้งก้นทั้งนมมากันเต็มเลย อันนี้ก็มาแนว สิบแปด บวกอีกเช่นกันนะครับ สงสัยว่าคงจะเป็นโถอ้าขาละมั้งเนี่ย แหม่เล่นท่ายากซะด้วย กับอันต่อไปนี้ก็เป็นโถฉี่ที่ดูสวยงามมากเลยนะครับ กับโถฉี่รูปดอกไม้ ซึ่งดูแล้วก็ทั้งสวยและแปลก ว้าว อยากมีไว้ใช้ที่บ้านบ้างจัง และอันนี้ก็เป็นโถฉี่รูปโลงศพของท่านเขาแดกคูล่าแวมไพร์ค้างคาวผีดูดเลือด แต่คราวนี้คงจะดูดฉี่แทนเลือดละมั้ง ส่วนอันนี้ก็เป็นโถฉี่สีเขียวสดรูปไปยาสูบที่ดูแล้วก็น่ารักดีนะครับ และนี่ก็คือโถฉี่ที่นักดนตรีทุกท่านคงจะถูกใจกันแน่ๆเลย กับโถฉี่แตรทองเหลือง แล้วอย่าเผลอลืมตัวหยิบขึ้นมาเป่านะครับ ได้มีอ้วกพุ่งแน่ และอันนี้ก็เป็นโถฉี่สาธารณะนะครับ ของประเทศอะไรก็ไม่รู้ แต่ตั้งกันโล่งๆแบบนี้เลย อันนี้ก็เช่นกัน เรียกว่าซัดกันกลางถนนแบบนี้เลย ก็คนมันปวดฉี่นี่นะ ตรงนี้แหละไม่ไหวแล้ว และอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำอย่างไรนะครับ อาจจะมีไฟ black light หรือเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างที่ทำให้เวลาฉี่เรืองแสงออกมาได้ ก็แปลกดีนะ และนี่คงเป็นโถฉี่เครื่องประหารกิโยติน เพียงแค่ฉึกเดียวหัวขาดกระเด็น แล้วถ้าเป็นน้องชายเราล่ะ อุ้ยหวาดเสียวจริงๆ จากนี้เรามาดูชักโครกกันบ้างนะครับ กับชักโครกตู้ปลาอันนี้ ที่บอกได้คำเดียวว่าเจ๋งมากๆ ซึ่งเชื่อว่าเมื่อคุณได้เห็นปลาน้อยๆที่ว่ายน้ำไปมาแล้ว คุณคงจะมีความสุขและอยากเข้าห้องน้ำอีกบ่อยๆเลยทีเดียว กับชักโครกตู้ปลาว่าสุดยอดแล้ว อันนี้ต้องเรียกว่าโคตรสุดยอดของสุดยอดห้องน้ำเลยจริงๆ กับห้องน้ำตู้ปลายักษ์ที่คุณจะได้เห็นปลาต่างๆมากมายแหวกว่ายอยู่รอบตัวคุณ พูดได้คำเดียวสุดยอด อันต่อไปนี้ก็คงจะเป็นห้องน้ำของนักธุรกิจผู้บริหารระดับสูงที่มีงานรัดตัวและคงไม่สามารถกระดิกไปไหนได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นชักโครก ซี พี ยู ที่ดูแล้วก็น่าจะแรงพอตัวเลยนะครับ ถ้าเอามาเล่นเกม จี ที เอ ห้า เนี่ยคงวิ่งลื่นหัวแตกแน่เลย แต่เดี๋ยวก่อนแล้วใส่แผ่นดิสตรงไหนเนี่ย และอันนี้ก็น่าจะเป็นชักโครกของผู้ที่หลงไหลในผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ ซึ่งผมเชื่อนะว่าถ้าสตีฟ จ็อบส์แกยังอยู่ แกคงต้องร้องเลยว่า
What the fuck?
อันนี้น่าจะเป็นห้องส้วมไททันนะครับ เพราะมันคงจะทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนเป็นยักษ์ใหญ่ไททันที่ถูกรายล้อมไปด้วยอาคารและตึกสูงๆและนี่คือ Toilet Bike Neo หรือส้วม chopper ของญี่ปุ่นนะครับ ที่เรียกว่าสร้างสรรค์ดีมากจริงๆ แต่ถามหน่อยเถอะ ถ้าไปจอดติดกลางไฟแดงเนี่ย คุณจะกล้าขี้ไหม จากส้วม chopper คราวนี้ก็ลองดูแบบส้วมรถป๊อปมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆกันบ้างนะครับ น่ารักดีนะ หรือจะเป็นแบบส้วมจักรยานสามล้อแบบนี้ก็ดูน่ารักดีเช่นกัน อันต่อไปนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นส้วมล่องหนนะครับ เพราะมันเป็นตู้กระจกที่ด้านนอกมองไม่เห็นข้างใน แต่ด้านในจะมองเห็นข้างนอกชัดเจนเลย แต่ถ้าจะให้นั่งขี้จริงๆเนี่ย มันคงรู้สึกแปลกๆนะว่าป่ะ และนี่คือชักโครกฝังเพชรของมหาเศรษฐีชาวญี่ปุ่นรายหนึ่ง ที่มันมีราคาถึง หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามล้านห้าแสน บาทเลยทีเดียว แค่ชักโครกฝังเพชรนั้นคงดูเด็กๆไปเลย เมื่อเจอกับห้องน้ำทองคำของเจ้าสัวร้านทองชาวจีนรายนี้ ที่มันมีมูลค่าทั้งหมดถึง สามสิบแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท และอันนี้ก็เป็นชักโครกที่ออกแนวน่ารักนะครับ ที่มันกำลังทำท่าอ้าปาก เหมือนกำลังจะบอกว่า ขี้เลย ฉันชอบกินขี้ และอันนี้ก็ออกแนวโหดๆหน่อยนะครับ กับชักโครกหัวกะโหลก อุ้ยน่ากลัวจัง และอันนี้ก็เป็นชักโครกที่ดูแล้วก็นั่งสบายดีนะครับ เหมือนโซฟาเลย นั่งแล้วคงไม่อยากลุกแน่ และอันนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นชักโครกที่ทำมาเฉพาะกิจเลยนะครับ ถ้าหาตรงไหนไม่ได้แล้ว ก็ต้องปล่อยมันแล้วละตรงเนี้ย และอันนี้ก็เป็นชักโครกแบบดูโอที่สามารถเข้ามาใช้ได้พร้อมกันสองคนเลยนะครับ ก็คุยกันได้เลยสบายใจดี กับอันต่อไปนี้ก็เป็นชักโครกแบบน้ำแข็งนะครับ แค่เห็นก็หนาวแล้วไม่ต้องใช้หรอก อันนี้คงจะเป็นชักโครกลายครามของเก่าแต่โบราณที่ควรค่าแก่การสะสมเก็บเอาไว้นะครับ และอันนี้เลยกับชักโครกไฟนีออนไลท์ที่มีแสงไฟสีสันสวยงาม แต่เออถ้านั่งขี้แล้วไฟมันจะช็อตตายไหมเนี่ย ว้าย นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ถ้าคุณสาวๆเข้าห้องน้ำมาแล้วเจอแบบนี้ มีไอ้ตัวประหลาดทำท่าหื่นๆแบบนี้ จะกลัวกันไหมล่ะครับ ผมว่านะ นี่ไม่ใช่ใครเลย จ่าเฉยนี่เอง เพราะมีคนไปปลดทุกข์บนอ่างล้างหน้าของห้องน้ำที่นี่หลายครั้งหลายหนแล้วนะครับ เขาก็เลยทนไม่ไหว เลยต้องเอาโถส้วมมาตั้งไว้แทนที่อ่างล้างหน้าเลย อ้าว แล้วจะล้างหน้าที่ไหนล่ะ สงสัยต้องล้างที่เดียวกัน และนี่ก็คงเป็นห้องน้ำของนักสะสมนะครับ ไปเจออะไรมาก็เก็บมาไว้ เยอะแยะเต็มไปหมด และอันนี้เห็นแล้วก็รู้เลยว่าต้องเป็นห้องน้ำของเกมเมอร์ ใครลองได้เข้าแล้วไม่อยากออกเลยจริงๆ เพลิน และอันนี้ก็เป็นห้องน้ำของนักสกีนะครับโว้วอยู่บนยอดเขาซะด้วย สูงเลย เสียวจัง กับอันต่อไปนี้ก็สงสัยว่าน่าจะเป็นห้องน้ำสำหรับคนแคระนะครับ หรือไม่ก็พวกฮอบบิท เพราะมันเล็กเหลือเกิน อันต่อไปนี้ก็เป็นห้องน้ำที่ดูหวาดเสียวมากเลยนะครับ เพราะมันตั้งอยู่บนแผ่นกระจกที่ด้านล่างนั้นเป็นรูของตัวอาคารที่สูงเป็นสิบสิบชั้นเลยหุย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำแบบแคปซูลนะครับ ออกแนวอวกาศนิดนึง ที่ดูแล้วก็เหมาะสำหรับการขนย้ายไปใช้ตามสถานที่ต่างๆ และอันนี้ก็เป็นห้องน้ำสำหรับคู่รักนะครับ ที่มีทั้งชักโครกและอ่างอาบน้ำอย่างละครึ่ง และนี่เลยกับโถส้วมเบ็ดเสร็จที่มีทุกอย่างในหนึ่งเดียว ด้านบนก็มีฝักบัวอาบน้ำ และก็มีอ่างล้างหน้า และก็มีโถส้วมด้วยนะครับ เรียกว่ามีครบทุกอย่างเลย และอันนี้ก็เป็นห้องน้ำแบบซ่อนตัวนะครับ ซึ่งเมื่อต้องการใช้พื้นที่ด้านบนก็ซ่อนเก็บห้องน้ำไว้ใต้ดินเลย และนี่คงเป็นห้องน้ำที่คุณหนูๆต้องโปรดปรานกันแน่ๆ เพราะมันคือห้องน้ำใต้สมุทรที่มีสีสันสวยงามของท้องทะเล และทำให้เราได้รู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในเรือดำน้ำเลย และอันนี้ก็เรียกว่าเป็นห้องน้ำที่อยู่กลางป่าใจกลางธรรมชาติเลยนะครับ ซึ่งพูดได้คำเดียวว่าสวยงามบริสุทธิ์และสดชื่นดีจริงๆ และอันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอีกเช่นกันนะครับ แต่อาจจะออกแนวไฮโซนิดนึง สวยงามมากครับ จากสูงสุดสู่สามัญก็ขอทิ้งท้ายกันกับอันนี้เลยนะครับ กับส้วมซึมแบบบ้านๆของไทยเรานี่เอง ที่มีขันไว้ตักน้ำล้างก้น ที่ฝรั่งเห็นแล้วก็ต้องร้องว่า
Oh my God.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้สนุกไหม ถ้าคุณชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับ หรือว่ามีอะไรจะแนะนำติชมบอกกล่าวกันก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ เช่นเคยนะครับ จะให้ทำคลิปแบบไหนทำได้ทำให้เลยนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์เลย และช่วงนี้ก็มีกิจกรรมดีๆ เป็นกิจกรรมคำคมกวนๆนะครับ ร่วมสนุกกันลุ้นรับของรางวัลมากมายเลย ซึ่งสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของ Facebook OKyouLIKEs เลยนะครับ และสุดท้ายแล้วใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับ ก็ตรงนี้เลยจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ แล้ววันนี้ก็คงจะหมดเวลากันเนาะแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกกับกิจกรรม OKyouLIKEs ครั้งที่หนึ่ง ส่งคำคมกวนๆลุ้นรับของรางวัลสุดเจ๋งอย่างรางวัลที่หนึ่ง คีย์บอร์ดสำหรับเกมเมอร์ยี่ห้อ Neolution รุ่น T-Rex รางวัลที่สอง จอยสติ๊กยี่ห้อ แซด ดี เอ็น รุ่นล่าสุดที่ใช้กับเครื่อง พี ซี และยังสามารถต่อเล่นบนมือถือระบบ Android ได้อีกด้วย รางวัลที่ สาม เมาส์สำหรับเกมเมอร์ยี่ห้อ Neolution รุ่น Typhoon พร้อมด้วยแผ่นรอง Gaming Mouse Mat ซึ่งกติกานั้นก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณ หนึ่ง เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ OKyouLIKEs สอง กดถูกใจ แต่ถ้าใครที่เคยเข้ามากดแล้วก็ไม่ต้องกดนะจ๊ะ สาม กดแชร์เพจ และพิมพ์ข้อความคำคมกวนๆของคุณ ที่คิดว่าเจ๋งและโดนใจที่สุด สี่ กดโพสต์เลยจ้า แค่นี้ก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ซึ่งคุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ และผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลทาง Facebook Fanpage ก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของรางวัลดีๆแบบนี้กับร้านไอเดียดี ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ gaming gear ที่นอกจากคุณภาพจะเยี่ยมแล้ว ราคายังถูกกว่าท้องตลาดอีกด้วย โดยเฉพาะสินค้าขายดีอย่างจอยเกม Xbox สามร้อยหกสิบ for พี ซี ตัวนี้นะครับ หากสนใจสินค้าตัวไหนก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่นี่เลย